งานหน่อยไลฟ์สดมาเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะเมื่อกี้ไลฟ์สดมาสนุกมากไลฟ์สดกลับต่อเหมือนเราได้เจอน้องเราอีกหนึ่งคนที่เคยร่วมงานด้วย แล้วก็เหมือนแบบธรรมดาจะเจอตามงาน แล้วก็ไม่ค่อยได้พูดคุยมาก อันนี้เหมือนพูดคุยไปด้วยไลฟ์ไปด้วยตลกดีค่ะ สนุกค่ะกับงาน CentralChidlom LuxeNightOut ค่ะ
เชิญชวนหน่อยค่ะมันความ
เชิญชวนนะคะก็สำหรับใครที่แบบว่าเออชอบสายแบบ Luxury นะคะ แบรนด์ต่างๆ ก็สามารถมาช้อปปิ้งตรงนี้ได้นะคะ เดินแบบง่ายมากๆ แล้วก็มีทุกแบรนด์ที่คุณแบบว่าอยากจะดูค่ะ เดินง่ายสวยงามค่ะ
พี่พลอยเริ่มจากเรื่องพี่พี่แจ็คที่บอกว่าพี่โอ๊ตเป็นคนไม่ดี
หนีไป
พี่แจ็คสันหวังเออ
พี่เอางี้นะเพิ่งเจอพี่พี่พี่เจอ่ะพี่แจ็คพี่แจ็ควันนี้
อ่ะแต่อ๋อแล้วยังไง
นางพูดตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ บอกว่า พี่หนุ่ม you know พี่หนุ่ม พี่หนุ่ม said you bad boy บอกพี่โอ๊ต you bad boy พี่โอ๊ตบอก no no not bad boy what did พี่หนุ่ม say you cannot stay with him อย่างเงี้ยคืออยู่ใกล้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมพี่แจ็คเขาเชื่อไปแล้วค่ะ
เขาเชื่อไปแล้ว
เขาเชื่อไปแล้ว
แล้วคุณปกป้องอะไรไหมปกป้องอะไรคุณโอ๊ตไหม
ถูกแล้วค่ะเขาบอกว่า
นี่
correct อย่างนี้บอก correct เลย
อ๋อ
แต่สิ่งที่พี่โอ๊ตมันเอาคืนโดยการมันบอกว่าอะไรนะมันบอกว่า you know คนเนี้ยแบบ
เออ
Queen of Pop เลยหยุดพูด แล้วคือ Queen of Pop คือคือพูดทั้งคลิปอะคือทีเนี้ยพลอยแบบ พี่โอ๊ตมึงต้องหยุดพูดนะเรื่องเนี้ยกูอายนะ
ตำนานตำนานเกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ป
มันตำนานมันตำนานเกินไป
อุ้ยโปรเจกต์เอ็ก
โอ้เจ๊
สุดสัปดาห์
แล้วเขาเปิดในในรถให้ดู
เขาเปิดเพลงอะไรสุดสัปดาห์
Monday Tuesday
Monday Tuesday แล้วเต้นไหมเต้นไหมเต้นเหมือนในคลิป
เขาบอกว่าอยากลง TikTok เพลงนี้จังเลยบอกว่าไม่ต้องร้อง ไม่ต้องพูดพอแล้ว
สรุปโดนเอาคืน
โดนเอาคืนสรุปไปแกล้งพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเอาคืนไม่น่าแกล้งเลยทีนี้
เออ
สรุปก็คือพี่โอ๊ตเป็นคนไม่ดีจริงๆ
ประมาณนี้ค่ะ เออ ก็เลยบอกเขาไปว่าถูกแล้วที่คิดอย่างนั้นถูกแล้ว
คุณโปรโมทที่จะได้ดูเมื่อไหร่ล่ะเทปนี้
เออรายการเออ
เออวันที่วันหนึ่งก่อนคอนเสิร์ตใหญ่ของเขาค่ะ
นี่
อันมาแน่รอดูรอดู
เออ
เต้รอดูเนาะ
เออ
รอดู แต่ถ้าเราพูดอะไรไปขอโทษไว้ก่อนนะคะ อย่ามาถล่มดิฉันนะคะทัวร์ไม่ต้องมาลงนะคะ
เออ
ถ้าลงลงพี่โอ๊ตคนเดียวค่ะโอเคค่ะ
มีไฮไลท์คลิปไหมครับมีไฮไลท์
มีเยอะเลยค่ะ มีเยอะเลยค่ะ
ตัดลง
ตัดลงตัดลง เดี๋ยวรอดูค่ะ
เออ
รอดูค่ะ
ถามได้แต่ความรักบอกเอออ่ะ
เหมือนไม่อยากคุยกับกูเลยอ่ะเอาจริงนะคุยหน่อยอ่ะสัมภาษณ์หน่อย
อ่ะล่าสุด in love ไง
เออหวาน
in love
เออเออ
หวานเออหวานหวาน
มีมีทุก moment หวานแบบให้เห็นตลอด
มีไหม
มี
ตอนแรกแต่ก่อนอะตอนที่เพิ่งคบมันหวานหวาน
เออ เออ
คบไปสักพักมันเริ่มตลกแล้ว
เออ
ยังไม่แน่ใจว่าเอ้ยคนนี้มันใช่ปะวะมัน หรือไงแต่ว่ามีความสุขค่ะดีค่ะเขาน่ารักค่ะ
เหมือนเคมีมันเข้ากันไงแบบ
ได้ลุกได้ลุกหน้าตาดูเข้ากันฟันเฟิร์นเหมือนเลย เป๊ะเลยทีนี้เอารับหมามาเลี้ยงอีกเหมือนอีก
เหมือนอีกอ่ะ
เหมือนยันหมา
เหมือน
เหมือนยันโหแปลกๆนะเขาพูดเมื่อกี้
เหมือน
ไม่ใช่แบบว่า
เหมือนยันหมาเนี่ยแปลกๆอ๋อ
เหมือนยันน้องน้องหมาที่เลี้ยงมา
โอเคค่ะโอเค
กี่กี่
ไม่เห็น
ระระยะเวลามันแบบ
อันนี้การสัมภาษณ์สนุกไหมคะหรือไงเหมือนดูทอล์กโชว์นะคะ
สนุกค่ะสูงร้อยแปดสิบค่ะคุณพลอยสูงร้อยแปดสิบ
เฮ้ยบูลลี่อีกแล้ว
ยอมเป็นไงมันมันระยะเวลาที่คบกันมันนานแค่ไหนแล้วประมาณ
ประมาณเข้าปีที่สามแล้วค่ะสองปีกว่าสามสามแล้วค่ะใช่ค่ะ
happy
happy ค่ะสนุกค่ะ
จะมีแบบแต่งเพลงให้ความรักครั้งนี้ไหมคะ
แต่งทำไม
แฟนเป็นศิลปิน
เออแบบเขาเออ
โอ๊ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องแต่งเพลงให้เรา
เราก็นักร้อง
ไม่ต้องพูด
อุ้ยนักร้องกับนักดนตรี
เออ ใช่ไหมแต่ก็ไม่ต้องพูด
เอ อไม่แต่งเพลงอาจจะไปแต่งอย่างอื่นหรือ
เออ
อุ้ย
เปล่า
อุ้ย
มีคุย
แต่งงานไง
สำหรับพลอยพลอยว่าถ้าเกิดมันใช่มันใช่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะชิลไปก่อน
อ่า
มีแอบคุยกันเล่นๆนะพี่
ไม่มีใครไม่มีคุยเอาตอนเนี้ยเอาชีวิตตอนเนี้ยให้มันได้ก่อน
ตอนนี้กำลังสนุกหรือว่าคุยอะไรกันอยู่
เออ อุ้ย
เรื่องไหน
แต่หมายถึงว่ากำลัง enjoy ในการ
ไม่เออกำลัง enjoy กับอะไรอยู่คู่รักอะไรอย่างงี้
อ๋อตอนนี้พลอย enjoy กับการทำมัทฉะค่ะ
อ่า
ชอบมากชอบทำมัทฉะมากแล้วก็แล้วก็ให้ทุกคนทำตามด้วยเหมือนกันค่ะจนตอนนี้เพื่อนๆทุกคนติดมัทฉะไปหมดแล้วค่ะ
ไม่ คุณไม่ค่อยพูดเรื่องความรักอยู่กับคนนี้แล้วมันมีความสุขยังไงลองรีวิวให้ฟังหน่อยแบบมันยังไงเออแบบไม่เคยเห็นไงไม่เคยได้ยิน
รีวิวเหรอคะ เอางี้ไปดูใน TikTok ของอ่า ขายของตัวเองเลยเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะถ้าอยากรู้เรื่องความรักของเรานะคะเข้าไปดู
เออ
พี ที Part Time นะคะเป็นแบบช่องใหม่ของพลอยกับเตแล้วก็เอ่อ TikTok นะคะก็สามารถเข้าไปได้นะคะพลอยเอชแล้วก็เตธนันค่ะเข้าไปได้ดูดูได้หมดเลยค่ะ
ปรับต้องเออต้องปรับอะไรเยอะไหมในการแบบอยู่ด้วยกัน
ขายของสุดฤทธิ์ ปรับอะไรเยอะไหมอะคะจริงๆถ้าเจอคนที่มันที่มันอยู่ด้วยแล้วมันสบายๆมันก็ไม่ต้องปรับเยอะค่ะ
เป็นตัวของตัวเองสุด
สำหรับตอนนี้พลอยรู้สึกว่าอันนี้โอเคแล้วตอนพูดไปก่อน save ตัวเองก่อนนะไอ้เหี้ยเผื่อไม่ได้เผื่อมันเผื่อมันเลิกลาแล้วเราพูดไปก่อนคือสำหรับตอนนี้คือโอเคค่ะเพราะว่าถ้าคุยกันแล้วมันก็คุยรู้เรื่องแล้วก็สบายๆเพราะว่าโอเค
อ๋อใช่ไหม เออ ยกนิ้วให้ยกนิ้วให้ผู้ชายคนนี้นี่
เหมือนเหมือนแฟนๆก็เห็นพี่พลอยตามขอบเวทีคอนเสิร์ตเยอะขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเราเราก็ชอบไปตามเขาเพราะเรารู้สึกว่าทีแมนดาวเล่นสนุกมากถ้าใครเคยยังไม่เคยไปตามนะคะขอให้ไปตามค่ะ
เออ
เออ
สนุกมากจะมีเพลงใหม่ด้วยเห็นไหมล่ะ
เอ
โปรโมทเลย
อไปหมดเลย
บนเวทีเขาเป็นไงดูแล้วเขาแล้วเป็นไงเท่ไหม
ตอนแรกตอนเล่น เอ็ม วี ก็คือนึกว่าจะได้กับไอกิจแล้วอ๋อไม่ใช่ได้กับมือกองงงมาก
อ๋อ
มันมันผิดตัวไปนิดนึงงง
ไม่มีตัวเป็นตัว
อ๋อเคยเล่นเอ็มวีครับ
อันนี้ไปเชียร์หรือไปเฝ้า
ไปเชียร์ค่ะไปเชียร์ค่ะเฝ้ามันอยู่ข้างหลังสุดแม่มันก็เลยแบบไม่รู้จะยังไงดีก็ไปไปเชียร์ไปเชียร์
จุดเริ่มต้นจาก เอ็ม วี
จุดเริ่มต้นจากประมาณ เอ็ม วี ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ย โอ้ย
เหมือนเราดูเหมือนเราดูเราดูแล้วเราอินบทใช่ไหมแล้วก็เหมือนเราจะอินกับไอกิจใช่ป่ะเอาสุดท้ายเออได้มือกองงง
เออ เออ
อันนี้มันดีไหมคะ
แต่ก็น่ารักอยู่
น่ารัก
ก็ หรือแบบเหมือนแบบโดนชวนไปดูคอนเสิร์ตเอ้ยเราวิเหมือนเราต้องดูกิจเนาะเรากิจเท่เท่แต่มันเท่จริง
เออ
แต่เราดูข้างหลังว่ะ
อันนี้
ดูมือกองว่ะเออประมาณนั้นค่ะ
ความรักครั้งนี้มันเปลี่ยนแปลงเรายังไงบ้างคะเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ไม่ได้เปลี่ยนเลยค่ะเป็นตัวเองสุดๆไปเลยค่ะ
แปลว่ามันดีมากใช่ไหมคะ
โคตรจ้ะ
ดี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 
พี่คิดว่าไงบ้างพี่พี่คิดว่า
ดีแล้วดีแล้ว
พี่คริส
ไงบ้างความรักครั้งนี้
พี่คริสเหรอ
ไลฟ์โค้ชคิดอะค่ะ
คือ life coach ใช่ไหมช่วยด้วยทุกคนตอนนี้พี่คริสเป็น life coach ไปแล้ว
สอนทุกอย่าง
เออ เหมือนไมลี่เลย เออ
ไม่แต่แต่ไม่
ฝากด้วยนะคะ
แต่แต่ตัวเอง
เออ
เออ
ไม่รอดนะแต่สอนคนอื่นหมดเลย
ถูกถูก ฟ้องนะเดี๋ยวฟ้องพี่คริสนะพูดงี้
อุ้ย เออเออเออ
ติดตามอยู่ เอฟซี
เออ
อ๋อโอเคโอเคเออพี่คริสชอบค่ะพี่คริสบอกว่าตลกดีเหมือนดูตลก
แล้วแล้วเวลาเขาเล่นเกมเรามีงอนไหมเราติดเกมอ่ะ
ไม่ค่ะเราจะ
เล่นด้วยไหม
ไม่เล่นด้วยค่ะให้เขาเล่นไปเลยเราไปเล่นกับหมา
เออเออ
ใช่
โอเค
ประมาณนี้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะจิตปิดจ็อบตัวเองด้วยเอาดีปิดจ็อบตัวเองด้วยเอาดี
มีเรื่องกวนมีเรื่องกวนนิดนึง
พี่จ๊อบตัวเองด้วย
อีกนิดนึง
ปีที่แล้วน้องนิชาไปออกรายการแล้วก็พูดคุยกันเรื่องความรักแชร์
อ่า
moment
ค่ะ
ความคิดเห็นว่าแบบ น้องเป็นคน strong ไหมเอ่ยอะไรเงี้ย
อืมสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันเข้าไปเรื่องนิชาได้ไงวะ
สิ่งที่สัมผัสได้
อ๋อ อ๋ออ๋อจริงๆจริงๆน้องเป็นคนที่พลอยรู้จักมาสักพักแล้วก็เจออยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยน้องก็น่ารักค่ะพลอยว่าเขาเป็นคนสำหรับพลอยพลอยเป็นพี่สาวเขาเหมือนพลอยเหมือนเขาเห็นพลอยเป็นพี่สาวเขาจะไม่ค่อยพูดเรื่องความรักอะไรมากกับเราแต่สำหรับเราเราว่าน้องน้อง strong อยู่แล้วเป็นคนที่มี character ที่ strong ยังไงเขาก็เอาตัวรอดได้อยู่แล้วค่ะไม่ไม่มีปัญหา ปัญหาอยู่ที่ว่าพวกเราอ่ะจะกินอาหารหมากันไหม
เอ้ย
ว้า
แค่นั้นเองเอ้ยไม่ต้องพูด
เออ
พูดไปแล้ว
เราพูดแล้วโอเคขอโทษค่ะไปแล้วนะคะ
อุ้ยเหมือนเรารู้อะไร